นายปลอดประสบสุรัสวดีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบอนุมัติงบประมาณ 24,828 ล้านบาทในส่วนของกระทรวงคมนาคมค่ะเพื่อดำเนินโครงการ 246 โครงการป้องกันน้ำท่วมด้านนายกรัฐมนตรีเปิดเผยค่ะว่าครม.เห็นชอบรับหลักการเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อสลายการชุมนุม 2,000 ล้านบาทพร้อมชี้แจงแผนบริหารจัดการน้ำสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุนชาวญี่ปุ่นเนื่องในโอกาสที่จะเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ค่ะติดตามรายละเอียดจากคุณเบญจมาศวิถีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ เชิญค่ะคุณเบญจมาศ
ค่ะคุณสุทธิพรคะการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วโดยนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้เตรียมผลมติครม.นะคะที่เห็นชอบในหลักการที่จะช่วยเหลือเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมตั้งแต่ปี
ค่ะ
2548 ถึงปี 2553 ในงบประมาณ 2,000 ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะนำไปชี้แจงกับญาติช่างภาพชาวญี่ปุ่นที่เสียชีวิตในเหตุการณ์สลายการชุมนุมด้วยค่ะ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีกล่าวก่อนเดินทางเยือนประเทศญี่ปุ่นเพื่อไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนระหว่างวันที่ 6-9 มีนาคมนี้ว่าขอแสดงความเสียใจกับการเสียชีวิตของช่างภาพชาวญี่ปุ่นในการสลายการชุมนุมเมื่อปี 2553 โดยมอบหมายให้กระทรวงการต่างประเทศประสานการ จ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาพร้อมติดตามหาครอบครัวผู้เสียชีวิตซึ่งวันนี้ครม.ได้เห็นชอบรับหลักการเงินช่วยเหลือเยียวยาเหยื่อสลายการชุมนุมปี 2548 ถึงปี 2553 วงเงิน 2,000 ล้านบาทโดยรัฐบาลมีความพร้อมในการเบิกจ่ายเงินให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยแบ่งออกเป็น 2 ส่วนคือการเยียวยาด้านจิตใจและค่าใช้จ่ายต่างๆส่วนกรณีที่ฝ่ายค้านจะนำเรื่องนี้ยื่นต่อศาลปกครองนั้นนายกรัฐมนตรียืนยันว่ารัฐบาลก็จะดำเนินการเบิกจ่ายตามปกติเพราะเป็นการช่วยเหลือทุกฝ่ายไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งและเป็นไปตามข้อเสนอของปคอป.เช่นเดียวกับการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากความไม่สงบในพื้นที่ภาคใต้ที่ให้คณะกรรมการอีกชุดติดตาม
เดี๋ยวขอเติมนิดนึงว่าจริงๆในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยานั้นเราช่วยเหลือเยียวยาทุกกลุ่มนะคะไม่ใช่ว่ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
ซึ่งแต่หลักการการเบิกจ่ายนะคะไม่แตกต่างกันมากนักค่ะ
ทั้งตั้งแต่เริ่มของ ในเรื่องของการที่มีการประท้วงเรื่องของปิดสนามบินนะคะแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ด้วยอันนี้ก็จะเป็นการเยียวยาที่ครอบคลุมถึงทุกกลุ่มจริงๆไม่ใช่เพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งค่ะ
ในส่วนของพวก
ค่ะ
สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ล่ะคะท่านนายกจะ พร้อมกันเลยไหมคะหรือว่าจะ
อ๋อ3จังหวัดชายแดนภาคใต้จะมาอีกชุดหนึ่งค่ะแต่จะหลักการจะไม่ต่างกันค่ะก็ต้องให้คณะกรรมการอีกชุดหนึ่งดำเนินการเข้ามาซึ่งขณะนี้เขากำลังทำงานประชุมกันอยู่ค่ะ
ท่านนายกคะวันนี้
ส่วนกรณีที่สมาคมต่อต้านสภาวะโลกร้อนนะคะจะยื่นฟ้องรัฐบาลต่อศาลปกครองคัดค้านการสร้างคันกั้นน้ำนิคมอุตสาหกรรม 11 แห่งว่าอาจมีผลกระทบต่อสภาวะแวดล้อมนั้นนายกรัฐมนตรีย้ำว่ารัฐบาลจะดำเนินการไปอย่างเต็มที่จนกว่าจะมีคำตัดสินจากศาลนะคะและสามารถชี้แจงได้ทุกประเด็นพร้อมมั่นใจว่านักลงทุนจะไม่ย้ายฐานการผลิตอย่างแน่นอนและจะเปิดโอกาสให้นักลงทุนซักถามในการเดินทางไปเยือนประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้ด้วย ขณะที่นายปลอดประสบสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยหรือกบอ.เปิดเผยว่าครม.ได้อนุมัติงบประมาณกว่า 24,000 ล้านบาทในส่วนของกระทรวงคมนาคมเพื่อดำเนินโครงการ 246 โครงการอาทิการขยับคันกั้นน้ำกทม.จากตามแนวพระราชดำริจากเดิมที่อยู่บริเวณดอนเมืองออกไปอยู่ที่แนวคลองรังสิตนะคะเพื่อให้ทางด้านเหนือของกทม.ปลอดภัยทั้งหมดการต่อทางยกระดับถนนพระบรมราชชนนีไปให้ถึงจังหวัดนครปฐมเพื่อป้องกันปัญหาต่อการเดินทางลงภาคใต้หากเกิดน้ำท่วมซ้ำโดยใช้งบประมาณ 12,500 ล้านบาทการสร้างสตรีทคาแนลยกระดับถนนพุทธมณฑลสาย 4 และสาย 5 และสร้างคลองคู่ขนานถนนเพื่อช่วยระบายน้ำที่ขณะนี้มีคลองทวีวัฒนาเพียงคลองเดียวนะคะที่ช่วยระบายน้ำซึ่งก็จะใช้งบประมาณจำนวน 4,000 ล้านบาทและโครงการขุดลอกแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งใหญ่ใช้งบประมาณกว่า 3,000 ล้านบาทค่ะ ทั้งนี้นะคะครม.เห็นชอบจะต้องหลังจากที่ครม.เห็นชอบแล้วนะคะจะต้องนำโครงการเหล่านี้เข้าสู่ที่ประชุมคณอช.ซึ่งมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเพื่อพิจารณาอีกครั้งหลังจากเดินทางกลับจากประเทศญี่ปุ่นค่ะอย่างไรก็ตามนะคะโครงการเหล่านี้เป็นโครงการเร่งด่วนที่ต้องทำให้แล้วเสร็จภายใน 6 เดือนส่วนโครงการในคลื่นลูกที่ 3 อาทิการสร้างทางเบี่ยงน้ำหรือ Flood Diversion และทางเชื่อมต่อโครงการ 17 ลุ่มน้ำก็จะเร่งดำเนินการต่อไปพร้อมยืนยันว่าพื้นที่รับน้ำนะคะจะไม่ใช่พื้นที่ปริมณฑลอย่างแน่นอนแต่จะต้องอยู่เหนือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาขึ้นไปเพื่อไม่ให้น้ำนะคะประชิดกรุงเทพมหานครจนมากเกินไปค่ะ
ตั้งแต่ไปทริปที่แล้วแล้วนะฮะ เราจะไม่ใช้ปริมณฑลนะฮะมาเป็นที่รับน้ำเด็ดขาดเหตุผลก็คือว่าเราจะไม่ยอมให้เอาศัตรูมาใกล้ประตูเมืองนะครับเพราะฉะนั้นพื้นที่รับน้ำเนี่ย ในหลักการน่าจะอยู่เหนืออยุธยาขึ้นไป นะครับ สบายใจแน่ครับไม่เอาน้ำมาไว้หน้าบ้านไม่ปลอดภัย นะฮะไม่มีแน่ครับรับรอง1,000,000%ไม่มีแน่
แล้ว floodway ยังใช้แนวเดิม
floodway คือยี่คุณต้องเข้าใจสอง flood นะมันพูดคนละภาษานะ floodway เนี่ยคือทางน้ำผ่านนะฮะ ทางน้ำผ่านหรือทางที่เก็บน้ำไว้ชั่วคราวอย่างเงี้ยนะฮะมันอาจจะเป็นทุ่งเป็นคลองเป็นแม่น้ำ เป็นที่ลุ่มนะฮะแล้วก็จะเก็บน้ำเพียงแค่7วัน15วัน1เดือนเพื่อชะลอให้ค่อยๆเกิดการระบายนะก็เรียกว่า floodway นะฮะแต่ flood diversion เนี่ยนะฮะทางเบี่ยงน้ำเนี่ยคือไม่ให้ผ่านตรงนี้นะฮะให้ไปผ่านที่อื่นเลยเพื่อลดปริมาณน้ำเนี่ยที่ผ่านกทมเพราะเมื่อไหร่ก็ตามนะน้ำผ่านกทมเกินกว่า 3,500 คิวเซกนะครับมันจะล้น เพราะนั้นสมมติดำนา 5,000 นะก็เบี่ยงไปสัก 1,500 อย่างนี้กรุงเทพก็ปลอดภัย
นอกจากว่าในส่วนของแผนบริหารจัดการน้ำแล้วนะคะวันนี้หลังจากที่ครม.ได้มีการประชุมเสร็จสิ้นแล้วนะคะขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการแถลงข่าวของทีมรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะโดยเฉพาะข้อเสนอของกระทรวง ICT ที่ให้ครม.นะคะอนุมัติก็ประมาณในการจัดซื้อแท็บเล็ต PC หลังจากที่บริษัทเซินเจิ้นสโคปนะคะได้ชนะการประมูลในเครื่องละ 2,400 บาทค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจมาศค่ะและนั่นก็คือความคืบหน้าล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลในวันนี้